สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ถ่ายรุ้งให้เพื่อนๆดูนะคะ รุ้งสวยงามมากเลยค่ะ หลังจากฝนตกนะคะ วันนี้ที่ชลบุรีฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ไม่ได้เห็นรุ้งนานแล้วนะคะ รุ้งสวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เกิดปรากฏการณ์ตามธรรมชาติค่ะ ช่วงนี้ประมาณเกือบ สิบแปดนาฬิกาแล้วนะคะ นี่ค่ะ รุ้งสวยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ใกล้ๆนี้ก็มีเสียงนกร้องนะคะ ความงามตามธรรมชาติค่ะ ป่าทางด้านนู้นจะเป็นป่ายูคาลิปตัสนะคะ อากาศดีค่ะ หลังจากฝนตกนะคะ ต้นไม้สดชื่นเลยค่ะ ความงามตามธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ